สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฟิร์นยืนอยู่ที่คุ้มดำเนินนะคะ จังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ มาส่งมอบรถคันเก่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเฟิร์นเลยค่ะ ซึ่งทุกคนไม่ต้องแบบว่า <laughs> เอ๊ะน้องเฟิร์นทำไมน้องเฟิร์นเตี้ยลงหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาสูงขึ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ว่าแต่งอะไรไปบ้าง เปลี่ยนอะไรอย่างไรไปบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้มีความหล่อแบบว่าระดับ 10 10 10 ไปเลยนะคะ บอกก่อนแล้วกันเนอะ คันนี้เนี่ยคือ Wildtrak ค่ะทุกคน เป็น Wildtrak นะคะ ขับ 2 ราคา 129,000 บาทค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำ ได้ทำการเนรมิตใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวจะให้ชมแบบละเอียดเลยนะคะ ข้างหน้านะคะเราเปลี่ยนเป็นชุด Wide Body ค่ะ ซึ่ง Wide Body เนี่ยคืออะไรใช่ไหม ก็คือชุด F150 ที่มีโป่งข้างด้านข้างแบบนี้นะคะ แน่นอนเวลาติดออกมาเนี่ย รถของเราก็จะใหญ่เท่ากับ Raptor เลย ขอบอกเลยนะคะว่าโหดกว่า Raptor ก็คันนี้เนี่ยแหละ ซึ่งนี่ค่ะเราจะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ เป็นตัวแรดแบบนี้เนาะทำสี two-tone ให้ก็คือสีดำด้านตัดกับสีตัวรถคือสีเทาดำนั่นเองค่ะ ตัวส่วนของกระจังข้างหน้าก็จะเป็น FORD ขนาดใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านเนาะ แล้วก็ใส่ไฟ 3 จุดให้ด้วยค่ะ เรามาดูที่ไฟหน้ากันบ้างดีกว่า ไฟหน้าอาจจะดูแบบ เอ๊ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนี่น้องเฟิร์นแต่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเดิมๆกับของตัว Wildtrak เนาะ แต่ว่าเฟิร์นใส่ไฟมาแต่งให้ไป 3 ขีด และที่สำคัญนะคะ อันเนี้ยเป็นการ wrap ฟิล์มใสกันรอยแต่ว่ามันไม่ใช่ฟิล์มใสนะ แต่ว่ามันจะเป็นสีแบบชาๆ ก็จะให้อารมณ์แบบว่ารมดำ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันก็จะกันรอยกันแมลงอะไรให้ด้วยนะคะ อันเนี้ยพอติดมาแล้วก็ดูดีมากเลย มาดูกันที่ช่วงล่างแล้วฐานล้อกันบ้างที่ทุกคนสงสัยว่าโห อันนี้มันอะไรกันเนี่ย อันนี้คือแม็กขอบ 20 นะคะทุกคน คันนี้เนี่ยได้ทำการยกสูงค่ะ 3 นิ้วครึ่งเลยทีเดียว 3 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นของ Profender นะคะ เป็น monotube นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวปีกนกนะคะ ก็จะเป็นปีกนกของ Option ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ล้อแม็กกันบ้าง ตัวล้อแม็กอันเนี้ยขอบ 22 กันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ยกสูงเนี่ย เฟิร์นไม่แนะนำให้ติดขอบ 22 เนาะ แม็กสุดเนี่ยขอเป็นขอบ 20 แล้วกัน อันเนี้ยเป็นขอบ 22 นะคะ เป็นของ Oasis เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นแบบแนวออฟโรดค่ะทุกคน แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นแบบ MT ค่ะ มันคือยาง MT คือยางมัดนั่นเองนะคะ ซึ่งสังเกตได้จากยางเนี่ย มันจะเป็นมัดๆจริงๆ นี่ ใหญ่มากนะคะ ให้ดูแบบมิติข้างตัวรถกันบ้าง อย่างที่เฟิร์นเคยบอกลูกค้าหลายๆท่านเนาะว่า wide body เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราใส่แม็กยางปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ มันจะไม่พ้นเนาะ แต่พอเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนเป็นยาง MT ยาง off road เต็มตัวแบบเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยใส่ฐานรองออกมายื่นออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคันนี้มันก็จะยื่นออกมาจากตัวซุ้มล้อด้วยค่ะ เป็นไงล่ะสุดๆไปเลย ในส่วนของบันไดข้างนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Hummer ให้เลยค่ะ ลูกค้าก็จะ request ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นฮาร์เลย์แบบนี้นะ บ้านลูกค้าก็จะมีฮาร์เลย์สีแดงคันใหญ่ๆคันนึงค่ะ <laughs> อันนี้แอบไปบุกบ้านมา <laughs> roll bar กันบ้าง เป็น Wildtrak นะคะ แต่ว่าตัวนี้เฟิร์นเปลี่ยนเป็น roll bar Hamer ให้ลูกค้านะคะ ด้านหลังเองเนี่ย อันนี้ขอบอกความพิเศษเขาก่อนเนาะ ไฟตัว C เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นตัวขอบใสนะคะ บอกเลยเป็นขอบใสเนาะ แต่ว่าก็ทำการเขาเรียกอะไรอะติดฟิล์มมาเหมือนกับตัวไฟหน้านะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากันทั้งคันนั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ฝาท้ายนะคะ ติดเป็นตัวฝาท้ายนี่ อันนี้คือตัวฝาท้ายเนาะ เราก็จะเจาะกล้องตัวนี้ที่มาเดิมๆกับของตัว Wildtrak ให้ด้วยนะคะ อันนี้เก็บงานดีแล้วก็ละเอียดมากๆ ชุดแต่งของเรารับรองได้ว่าคงทนค่ะ กันชนท้ายนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นทรงนี้ที่เข้ากับตัว Wide Body ได้อย่างดีนะคะ แน่นอนแหละ เซ็นเซอร์ใช้ได้ กล้องหลังใช้ได้ คันนี้ถือว่าครบครันสุดๆไปเลยค่ะ เป็นไงคะ ในส่วนของสติกเกอร์เองเนี่ยก็อย่างที่บอกนะว่ามันมีหลากหลายลายเลยค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าเลือก แล้วก็ถ้าต้องการคำไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะ create อะไรเพิ่มเติมได้บ้างเนี่ยก็ create มาเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะจัดให้นะคะ เป็นไงบ้างคะคันนี้เขาบอกเลยนะว่าออฟโรดที่สุด ร้อนแรงที่สุด แล้วก็เท่ที่สุดตั้งแต่เคยแต่งมาเลย ก็ดูจากมิติตัวรถ <laughs> เฟิร์นเตี้ยไปเลยค่ะทุกคน ให้ชมความหล่อแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะอยากเห็นลูกค้าแล้วล่ะว่าลูกค้าหล่อแค่ไหนดุแค่ไหนนะคะ แบบว่าใจสปอร์ตขนาดไหนนะคะ ถึงแหมแต่งรถออกมาแนวนี้ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ พี่เนสสวัสดีค่ะ นี่คือโฉมหน้าเจ้าของรถนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อือฮึ อื
<laughs> เป็นไง หล่อเท่ตามสไตล์รถเลยเห็นไหมคะ
อฮึ
ขอถามแรงบันดาลใจหน่อยได้ไหมทำไมถึงชอบแต่งรถแบบ
เหมือนเลย
ก็เป็นความชอบแบบอเมริกันอยู่แล้วครับ
แนวประมาณนี้ ดุดุใหญ่ๆ
เพราะว่าเป็นคนชอบอเมริกาอเมริกันของที่
เชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบเหมือนกัน
สไตล์ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มักจะมีคำถามว่าแต่งแบบนี้หมดไปเท่าไหร่ อ่ะขอเป็นตัวแทนถามคนดูเลยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ ได้ ก็พอได้อยู่นะครับก็
ใจเป็นไง
อยู่ที่ใจครับ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจใจอย่างเดียวใจล้วนๆเลย
ใจเราต้องถึง จะแต่งแบบนี้ใจเราต้องลุยไปตามรถของเราใช่ไหมคะ
ใจ ใช่ครับ ใช่ครับเอาให้ความชอบของเรา
มันอยู่ที่ความชอบเนาะอยู่ที่
ใช่ๆๆใช่ครับ
inner ข้างใน <laughs> ขอคะแนนกันบ้างดีกว่า
ก็ ค
คะแนนเต็ม100เลยวันนี้ เพราะว่าต้องการความ special มากๆ ให้เฟิร์นเท่าไหร่ดีคะ
เอาเกณฑ์เท่าไรดีครับ
เอาเต็ม100
เต็ม100ผมให้1,000ดีกว่าเพราะว่
โอ้โห
อุ้ยขอบคุณ
ทะลุทะลวงไปเลยขอบคุณค่ะ
า สุดยอดจริงๆ
ถามนิดนึงเจอยังไงครับเจอยังไง
คือ เจอในทางยูทูบครับ
เจอทาง
เจอ
กลัว
YouTube
ทาง
ไหมซื้อรถออนไลน์แต่งขนาดนี้กลัว
ก
กลัวไห็ม
ไหม
ไม่กลัวนะครับเพราะว่าใจแลกใจกันไป
นี
เพราะว่า
่ มั่นใจว่าต้องได้รถใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับดูจาก หลายๆคลิปที่ผ่านมาก็คือ ความ ยังไงดีอะ
แน่นอนความแน่นอนมันได้ <laughs>
แน่นอนความแน่นอนความ ที่ว่าชัวร์แน่นอนเพราะว่าจาก
ว่าซื้อรถต้องได้แน่ๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
น้องเฟิร์นดูแลลูกค้ายังไงบ้างคะ
ดีมากครับเป็นกันเองดีมากแล้วก็ตามใจทุกอย่างเลย
ตามใจทุกอย่าง <laughs> อันนี้คือ
ตามใจทุกอย่างที่เราต้องการ สั่งได้อย่างใจ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ถูกใจถูกใจมากๆโอ้โฮ
เห็นมาแต่ไกลแล้วเป็นยังไงคะ ความรู้สึกครั้งแรกเลย
โดนใจมากครับโดนใจโดนใจ
โดนใจคันนี้ล่ะของเราในฝัน
ใช่ครับใช่ครับ
มันต้องแบบนี้นี่
ดู ในรูปยังพอไม่เท่าไรแต่พอมาเห็นตัวจริงก็โอ้โอเค
เชื่อไหมคะว่าเฟิร์นจอดที่ไหนก็คือมีแต่คนทัก
ครับ
มีแต่คนแบบเฮ้ยนี่รุ่นอะไรนี่แต่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ฟอร์ด
ครับ
ทุกที่เลยแบบฟอร์ดรุ่นใหม่หรออะไร
รุ่นใหม่เหรอ
<chuckles> ครับ <chuckles>
อย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีขายในไทยนี่แหละแต่ว่าเนรมิตใหม่เนาะ
ครับ
จนแบบจำไม่ได้เลยค่ะทุกคน
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่ติดตามชมเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากพี่เนทแนะนำลูกค้าให้เฟิร์นด้วยนะคะ
ครับ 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 ได้ ได้ครับก็จะ
ขอแบบหลายๆคนเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
ครับ
แล้วก็ขอบคุณวันนี้สำหรับการต้อนรับดีๆมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจนะคะที่ให้เฟิร์นดูแลรถคันนี้รวมถึงไว้ใจว่าการซื้อออนไลน์ไม่ได้น่ากลัวด้วย
ได้ครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ครับ ได้ ครับครับขอบคุณ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเฟิร์นหรือว่าติดต่อพี่ต้อมได้เลยนะคะก็สามารถโทรมาหรือว่าไลน์มาก็ได้นะคะจะสามารถติดต่อได้หลายช่องทางมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้พาชมแบบหอมปากหอมคอแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขออีกรอบ
ถูกใจ
ขออีกรอบขออีกรอบ
ใช่เลย คันนี้คือแบบ เพิ่งเคยแต่งแบบว่าออฟโรดล้อแบบใหญ่ยกสูงหนักๆขนาดนี้